โดยกะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อเนาะพ่อพี่น้องโดย มาพบมาพ้อในซ่องเฮามื้อนี้สาวเงินกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมอีกแล้วเนาะ พ่อเพิ่นลงไถนาอีกมื้อนี้เนาะ ไถนาคาดหว่านผงคือเก่า เพราะว่าบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อในซ่องเฮาในมื้อนี้ สาวเงินกะว่าสิลงหว่านกล้าแหละ ถ้าว่าบ่มีเวียกหยังหั้นเนาะ ว่าสิลงหว่านกล้าช่วยทางพ่อเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอีกไฮ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ว่านี่ไฮ่หนึ่ง มื้อนี้ก็ไฮ่หนึ่ง น่าสิหยุดก่อนเนาะ พังเบิ่งน้ำพุ้นแหละ พังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนตกลงมาให้ก่อนเนาะ จังสิว่านใหม่พี่น้องเอ้ย โดยถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วก็ถ่ายแล้วเรียบร้อยเด้เนาะ รอถ่าแต่ฟ้าแต่ฝน ถ่าแต่กล้า ถ่าแต่ฝนตกลงมาเนาะ แต่ว่ากล้าเฮาก็ยังบ่ได้ หากะหว่านเมื่อวานนี่ไฮ่หนึ่งเนาะ มื้อนี้พ่อเพิ่นสิเฮ็ดอีกไฮ่หนึ่ง โอ้ พ่อกับแม่เพิ่นลงนั่นแหละ กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย 8-9 โมงเลยเนาะ ก็ว่าสิพากันลงหว่านกล้าแหละ แต่ก็บรรยากาศบดๆ แต่ว่าพอดีแม่น้องบิวลี่เนาะ หรือว่าพี่นางเอื้อยใบเฟิร์นนั่นแหละ เพิ่นได้โทรเข้ามาหาสาวเงินว่า มีเวียกหน่อยหนึ่งเพิ่นน่ะ บ่ฮู้ว่าเวียกหยังเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่ที่ฮ้านน้องบิวลี่เนาะ เพิ่นว่าสิมาลัดเอาสาวเงิน สาวเงินน่ะบ่มีรถเนาะ สาวเงิน เพราะว่าสาวเงินย่างไปย่างมาเนาะ เมือบ้านเมือนอนเฮือนสาวเงินก็ย่างเอานะพี่น้องเอ้ย รถสาวเงินก็คือทางอ้ายเพิ่นเอาไปเฮ็ดเวียกเนาะ ซาเล้งเพิ่นก็เอาไป แล้วก็ทางอ้ายสาวเงินก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางบ่อนเดียวกันกับฮ้านน้องบิวลี่แหละ แต่ว่าเพิ่นนอนเฮือนแล้วเพิ่นไปเลยนะ เพิ่นบ่ได้มานาเนาะพี่น้องเอ้ย ซาเล้งเพิ่นเอาไป แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังซาเล้งนะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ขี่ซาเล้ง ก็เลยขี่รถคันนั้นที่สาวเงินเคยขี่น่ะไปเนาะ โดยว่าสิไปดินนำเพิ่นอยู่ แต่ก็บ่มีรถไป ก็เลยเพิ่นโทรมาว่าบ่มีรถเนาะ บัดทีนี้เพิ่นโทรมานะว่าสิให้เอื้อยใบนะ แม่น้องบิวลี่ให้เพิ่นมาฮับเอาเนาะ ขี่รถจักรรถถีบไฟฟ้าเพิ่นแหละ แต่ว่าเพิ่นว่าย่านมีน้ำเนาะ เพราะว่านาสาวเงินใกล้ห้วย แต่ว่าบ่ไกลพี่น้องเอ้ย บ่ห่างไกลปานใดนะ จากนาสาวเงิน จากบ้านมาหานาสาวเงิน ก็เลยบัดนี้เพิ่นโทรมาใหม่อีกครั้งที่สองเนาะ เมื่อกี้นี่เพิ่นว่าให้สาวทองเนาะ เพิ่นว่าให้พี่นางเจ้าไปลัดเอา เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เลยเอาเว้าหยอกกับอ้ายคำแหละพี่น้องเอ้ย กับอ้ายสาวเงินหั้นแหละเนาะ ให้พี่นางทองเจ้าไปลัดเอาเด้อ เพิ่นว่าเนาะ โดยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่ รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามีเวียกหยังเนาะ ไปช่วยเพิ่นจัดเครื่องจัดของคือเก่าแหละ ตามที่สาวเงินคิดเนาะ เพราะว่าทางน้องลี่เพิ่น ตอนแรกว่าน้องลี่เพิ่นอยู่หั้นนะ น้องลี่เพิ่น ทางสาวลี่เพิ่น ว่าง่ายๆก็ได้ รุ่นน้องสาวเงินเนาะ ก็เป็นพี่น้องทางไอ้เตียงเนี่ย เป็นหลานเพิ่นเนาะ คิดว่าเพิ่นไปนะ แต่ว่าเพิ่นได้ไปเซ็งเนาะ ไปสอบเซ็ง เพิ่นเฮียนอยู่ ม.4 บอกเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ไปเซ็งแล้ว บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ออกหรือบ่เนาะ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิออกจากโรงเรียนนะไปเซ็งแล้วก็ปีหน้าเพิ่นบ่เข้าบ่หรือว่าจังใดเนาะ โดยตอนนี้ก็รอท่าสาวทองมาหับสาวเงินอยู่พี่น้อง มีเวียกหน่อยหนึงเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะสาวเงินเป็นผู้รอคอยเลยพี่น้อง รอคอยถ้าสาวทองมาหับอยู่หน้าเนาะถ้าว่าสาวทองมาหับสาวเงินก็สิถ่ายรีวิว ทางไป ห้าน้องมิวเลยเลยเพราะว่ามี FC อยู่เนาะคนหนึ่งเพิ่น คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ถ่ายถนนหนทางจากบ้านไปหาห้านนอกน้องบิวลี่แน่ว่าเป็นจังใดเนาะโดยมื้อนี้สาวเงินสิมีโอกาสถ่ายไปเลยถ้าว่าสาวทองมาหับเนาะโดยถ้าเราเบิ่งเนาะซ้ำน้องกันพี่น้องเลยว่าสิเป็นจังใดเนาะ สาวทองสิมาหรือบ่ ป่านนี้ยังบ่เห็นเด้พี่น้องเลยโดยขอ อนุญาตปิดกล้องไว้จักหน่อยพี่น้องเลยเนาะถ้าสาวทองมาก่อนพี่น้องเลยถ้าว่าเพิ่นสิมาเนาะ โอเคขอให้พี่น้องตอนนี้สาวทองเพิ่นมาฮอด ท่าฮอเนาะหรือว่าอัน ห้วยนี่แหละแต่ว่าเพิ่นน้ำลายเพิ่นว่ายันรถตกน้ำก็เลยบ่มาเนาะโดย นี่สาวเงินคือสิย่างไปหาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำบากลำบนแล้วสาวเงินนี่ <laughs> เป็นผู้รอคอยปะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ ตู่หาสาวเงินพี่น้องเอ้ย ปะ บัดที่นี่ก็ไปหาเพิ่นกันเลยเนาะ ทางก็ค่อนข้างเปื้อนแต่ก็หอมเนาะ เพราะทางนี้เพิ่นเฮ็ดหัวออกมาเรื่อยทางนี้หน้าสาวเงินเนาะแต่หัวในไกลเติบ รถก็มาตามหลังนะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกัน สาวทองเนี่ยมาหับเอาจริงอยู่บ่เด้ฮอดทางหอดีอยู่บ่เลยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย รถจักรก็มาเด้อ ไปเนาะ ย่างปีจังน้อยก็ฮอดแล้วพี่น้องหวดนี่เนาะเดี๋ยวโอ้ย ไปพอกับสาวทองกันเลยบาดนี้ เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วโปโปโป เห็นแล้วเด้เนาะ ยันรถตกน้ำผลนั้นน้ำลายดีบ่ <laughs> พี่นางทองสิไปเอาเด้อพุ่นน่ะเนาะ บอนที่สาวเงินเคยหาหน่อไม้แต่เก่าแหละพี่น้องเอ้ยมากับบ่ไกลไปไหนเนาะ เพราะว่าฝนตกแป๊บเดียวก็มีน้ำแล้วเนาะแถวนี้ นี่หน้าลุงเฮิมหน้าเบาเสียงน้อยพี่น้องเอ้ย ปันมนอันเดียวกันเนาะโอ้ยน้ำลายสาวทองเพิ่นบ่กล้าไปยันรถตกน้ำเพิ่นน่ะ เพราะมันเป็นตะลุกเนาะเป็นคุมทำนี่ จะชอบมึงยัง <laughs> หาหน่อไม้พุ่น จะยันตกน้ำบ่อน <laughs> พูนพูน ว้าวตัวพี่น้องเอ้ย อยู่ในไฮ่ในนาคือบ่เห็นมีน้ำนี่บ่นี่ฝนตกแป๊บเดียวแต่มีน้ำลดนี่ ไป เนาะกันฝนตกแห้งกูนี่แห้งแตกได้ลดไปบ่ไรเลยพี่น้องเอ้ย ปุ๊ก็มาให้บ้านนี่กะ ก็มาให้บ้านอันปุ๊
หมดแล้ว
โดยสบายดี <laughs> สาวทอง
นี่มาหาเพื่อน
มาหอด มาหับถึงที่
ไม่เพื่อแตกเพื่อแตนความเฝ้า
แต่บ่ถึงที่ปานใดจังก็อยากมาหน่อยหนึ่ง
เบิกรถแค่แน่
เฮ้ย โอ้ยธรรมดาจิบจิบ
ธรรมดาบ่ ไปไปนี่
โอ้ย ขอให้บ้านใหม่เบิดไม่ให้บ้านอีกปู่คน
ส่งเพิ่น
ปู่คอยปลูกตะกี้บอกคนเรา
อันนี้บ่
แม่น
ความสู่ถิ่นจ้อยดิ
แม่น ไป
โทรกับมาเลยก็เลยลืมผ่า มาเป็นห้อน
สิให้พี่น้องเบิ่งหนทางไปเลยเนาะ พอมี FC เพิ่นพามานะว่า จากบ้านไปหาห้านค้าน้องบิวดี้ไกลบ่ประมาณนี้แหละเพิ่นพา
ถ่ายไปเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ ออกจากนา
แต่
มาว่าไปเลยได้นอนนาลุงเพิ่ม
แม่น ขึ้นทางนี้บ่เพิ่น
บ่เพื่อนเนาะไป
ขึ้นกัน
มานี่ก็เพิ่นเว้าเสียง
กำแพงเมืองจีน ห่างห่วยดิ
หวยนี่ก็พอแล้วเนาะฝนตกมาแต่ละปีอะ น้ำในหน้าบ่มีนะเพิ่นน่ะมีแล้ว
แม่นนะ มันเป็นตลกนะ
อืม อ่างอยู่ในหันเลยบ่ไหลไปเลย
โอ้เผื่ออะไรเผื่อแฟน มาใกล้ข้าแต่ที่เสียดายแป้ง เดี๋ยวก็เช็ดออก <laughs> มาส่งมาหนองสะไอ้แท้
หนองสะรวมหนองสะใหญ่
มื้อเช้านี่ตลาดนัดบ่ วันคาดบ่มื้อนี้นะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่วันพานว่านี่วันจันทร์
โอ้บ่ได้มา
นี่ก็ร้านเวียดร้านจีนพี่น้องเอ้ย เพื่อนนะบ่นี่เนาะเนี่ย ทางเพิ่นถมใหม่ น้องบิวลี่ไปแล้วบ่
กำลัง เข้ามาเอาเงิน ตอนแรกว่าสิบ่ไปน้ำเพิ่น อยากเพื่อสิส่งให้ไปอยู่แล้ว
<laughs> เพิ่นไปเอาเครื่องบ่
เข้าไปหาเลาะเพิ่น
ว่าวันนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะทางออกไปบัด
หลัดได้หนูติ
แม่นลัดถ้าว่ามาแต่เฮือนสาวเงินกับเพื่อนน่ะเอ้ยใบเพิ่นน่ะดีกะสีลุ่มลงไปอีกจักหน่อย
หลัดขึ้นมาทางหน้าบ่
แม่นลัดขึ้นมาทางหน้านี่ก็ร้านค้า อ้าวปิดเนาะร้านค้าท่านได้เปิด
เออ
ให้น้องเชอ
เปิดเหรอ
นี่ให้เบิ่งหนทางไปได้มันนี่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นอยากเห็นหนทาง ทางไกลส่ำใดเพิ่นว่า
แต่ระยะมันจักนาทีดิ
โอ้ย แล้วก็เฮือนสาวบุญเนาะสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ย ป้าน้องบิวลี่
ไปโทรมาว่าไปรับอาเจ้าแน่คนว่า โอ้
จะมาไว้กันเพิ่นบ่หรือว่ามาพี่เลย
ขอโทษเขาดิ
ตะกี้เขาว่าสิให้อันนั้นหมอดี้อันน้องดี้เพิ่นน่ะว่าไปสอบไปเซ็งว่ะ
แอน
แต่บัดนี้เจ้ามารัดเอาข่อยแต่บ่มีน้ำบ่เพิ่นได้
งั้นไปได้ติ
<laughs>
โทรบอกคนว่าไปฮับแน่คนว่าเอ้า รถเราได้ใช่ปะ เอาข้าเขาไปเบิ้ลแหละคนว่า นี่ไปอยู่สองมื้อแล้ว ว่าอันนี้ก็ไม่อยู่
นี่ก็เฮือนเบาดียังได้ดีพี่น้อง ดันตื่นบ่ เนาะทางนี้เพิ่นปลูกมันแต่มันน่ะบ่งามปานใดเนาะ
ตายไปแล้ว นอกจากอยู่งามแต่มันตายไปแล้ว
เสียดายเนาะปลูกพริกพวง
เจ้าผูกไว้เนาะ
จะได้สามใช่ไหม ไปสิฮอดแล้วพี่น้องไอ้พวก เดินค่อยเห็นแหละเนาะ
ย่างเอากับเหือแตกอยู่แล้ว
<laughs>
ก็บ่ย่างยังเหือแตกเลย
ร้านค้าอยู่นอกบ้าน แต่ว่าก็มีเรือนคนอยู่เนาะแต่แบบห่างๆกันเรือนคนที่เพิ่นปลูกอยู่ไร่อยู่นาซื้อดินใหม่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ที่บ่มีดินอยู่ในบ้านเนาะ ปลูกทางนี้ บ่ได้มาสามมื้อบ่สาวเงินบ่ได้มา
ไปจอดใช่ป่ะทำได้ซีมื้อ
เตรียมเฮ็ดใหม่เบิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
พูดว่าอยู่
เจ้าของเพิ่นยังบ่เห็นอยู่พุ
โอ้ยเหม็นเนี่ย
จอดใช้บ่หั่น อันนี้บ่ นี่บาทนี่ โอ้บ่ได้มา สามมื้อบ่ค่อยบ่ได้มาลืมเลยสามมื้อบ่ สามสี่มื้อนี้เนาะ มื้อที่สี่จังได้มาพี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดเนาะ ไป บาทนี่ จัดส่งออเดอร์อีกบ่อันนี้
ได้ไหมบ่ เออมันเฮ็ดแบบนี้
จัดของใหม่พี่น้องจักสิแม่นเตรียมให้ไผเนาะ โอ้สั่งเงินบ่มาสามมื้อก็เครื่องของเต็มขึ้นลายอยู่ได้นี่ โอ้ ผู้กันจ้องกันห่มก็มีบัดนี้เนาะ โอ้เพิ่มขึ้นหลายอยู่พี่น้องสาวเงินบ่ได้มา สาวเงินบ่ได้มาสามมื้อเนาะ มื้อนี้เพิ่นเลยโทรนำมื้อนี้ <laughs> ลูกน้องโดดงานหลายพี่น้องเอ้ย นี่เนาะโอ้มีแต่อันงามๆคันจ้องเพิ่นนี่แผงนี่ยังอยู่เนาะ ยังบ่ทันเต็มทางอ้ายเพิ่นสั่งอันนี้มาใหม่มาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ลายลายพี่น้องเอ้ย เพิ่มขึ้นลายเติบเนาะสาวเงินบ่ได้มา สามมื้อ <laughs> โอ้ขนมนี่สับลาบอยู่บาทนี่ ลายคักขนาด นี่ยังนี่โอ้นางกระติ้ว นางยางพี่น้องเอ้ยสบงสบู่เนาะ จัดใหม่
กันนี่ก็เอาออก ตัวนี้ก็เอาออก
อ๋อว่าชันนี่กะ
แล้วก็เอาตัวยาวมาข้างนี้ใช่นี้ ตามเป็นว่านี่คือเบ็ดที่ เข้าใจ
<laughs> โอ้ยเพลงก็เริ่มเต็มห้านเลยเนาะ นี่อีกชุดหนึ่งในตัวนี้เนาะเพราะท่านได้ประกอบนี่
ตัวนี้เอาออกเลยเอาตัวนั้นมาเรียนสี่เดี๋ยวเรา เขาขาวมาพอเลยนะ ไปหาเฮาทั้งนั้นเลยแล้วบ่ให้สอดคุณนะ บอกเมียพอดีว่าจักบ่บ่เห็นบ่ห้านี่มานั่น
<laughs> เฮ็ดคือหานดิมาดบ่ โอ้ย
กับประกอบกันนั่นเนาะ เออ
มีผุยมีหยังครบพี่น้องเอ้ย ไผหน้าบ่งามหน้าบ่อ่อน <laughs>
เอาไปใส่เด้อ
โดย เคยใช้แล้วก่อยสิเว้าได้นี่ เคยใช้ดินอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ปีนี้ยังเขียวอยู่เดียวนี่ ใส่แต่ปีกายนี่ น้าพระเจ้าคนยังเขียวอยู่เดียว
ใส่อะไร
เข่ากับเพียบเนาะบัดนี้
ใส่กายที่ปีนี้ยังเขียวเลย ข้าวปีนี้งามผ่าหน้าให้หน้าติ
แต่หน้าเฮายัง บ่มีเฮาน้ำ บ้านเมือง
ใส่มีน้ำ
บ้านเมืองเพิ่นพ่อดำน่ะก็มีว่ะ
โอ้ยก็บอกมีน้ำ ตะลุกตาหอ
<laughs> ไปยามใดมียามนั้นบ่ฝนน่ะบ่เห็นมี
ลูกตาหอได้เหมือนกัน
กันห่มกันเจ้า
ไปหานั่งรับลมก่อน
ตั้งแก๊ส
เมื่อเราจะเมื่อชื่อใหม่ที่เลย
รดน้ำก้อน มะม่วง เย็นได้อยู่พี่เนาะ
ข้างหลัง
เมื่อวานนี่พากันให้ปลูกหยังวานนี่
เพราะยาพัน เยี่ยมลูก
อืม มังโมกินในบ่มังโมนี่มี
เอ๊ะปิดเลย
ปิดแล้ว
ปิดแล้วแต่ยังไม่ได้กิน ผมพูดว่าเขากินแล้วบอก
ปลูกบัวปลูกต้นไม้กับพี่น้องเลย ใกล้ไหหน้าเนาะอากาศก็เย็นๆเนี่ยถ้าว่าออกมาทางนี้ ถ้าไปกับในห้างกับบ่ได้
ดีจอยบ่ รักยังเห็นหนาเด้ คือเสียงรถเล่าบนพุ่นไปนะ ไปแล้ว
ไอ้จอยแล้วไปใช่
ไปได้ที่นี่รถเพิ่น
ไปถ่ายคลิปน้ำผัวแล้วบ่
จังว่า
เขาเครื่องคอง
จะลงตลาดบ่ตู่ บ่ ไม่เห็น
สั้นว่างยังอีกอันชุดหนึ่งได้เนาะ
เขาอันขายห้างให้กูไปใช่ปะ
อืม
ข่าวนั่นก็เมื่อบ้านก็ไปใช่
<laughs> ส่วนว่างก็ยังหลายอยู่พ่อพี่น้องเลย โอเคนะเพื่อนพี่น้องตอนนี้สองก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอ้ยใบเฟิร์นเพิ่นยังบ่มาอยู่ รอถ้าจัดเครื่องจัดของพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยเพิ่น กำลังสิมากับน้องบิวลี่นะโดยสำหรับคลิปนี้สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพอกันในคลิปหน้าว่าสาวเงินสิ เฮ็ดหยังแน่อยู่ในห้านน้องบิวดี้โดยเนาะ พอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ